ก็ ยายคิดว่าคนไทยด้วยกัน ยายก็ไม่อยากจะทะเลาะหรอกแต่เขาก็จะเอาแต่พระเจ้าอยู่หัวมาอ้างมันหมายความว่ายังไงแล้วพวกเราเนี่ยเคยไปก้ำกายอะไรกับในหลวง
ที่ผมทำกับป้าเป้า สิ่งที่ผมทำกับป้าเป้า ผมผิด ที่ผมตบ แต่
สวัสดีทุกคน เรื่องราวของเคร้อยล้านกับป๊าป๊าหน้าสน.ได้พูดเรื่องนายธนาธรกับทักษิณคราวนี้ป้าเป้าร้องเรื่องทำร้ายร่างกาย ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายนายธนาธรก็เตรียมร้องทุกเรื่อง การล่วงละเมิดทางร่างกาย แล้วมาดูการพูดเคร้อยล้านกับป๋าเป่า
พูดความในใจ นะ สิ่งที่ผมทำกับป้าเป้า สิ่งที่ผมทำกับป้าเป้า ผมผิด ที่ผมตบ แต่ผมอยากขอร้องพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ว่า ให้ฝากบอกทักษิณชินวัตร ให้ฝากบอกธนาธรให้ฝากบอกปิยบุตร อย่ายุ่งกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมรู้แค่นี้แผ่นดินนี้ประเทศนี้สร้างได้โดยสถาบันพระมหากษัตริย์โดยพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจเสียเลือดเนื้อเสียชีวิต เลือดลงแผ่นดินประชาชนประเทศไทยได้เสียเลือดเนื้อ ในแผ่นดินสยามสร้างประเทศนี้ขึ้นมา
แล้วตอนนี้เขาขายประเทศนะจะว่ายังไง
นะครับ ใครขายประเทศครับ
บอกว่ารักรักรักอ่ะ
ใครขายประเทศครับ ไม่พี่ผมขอพูดแป๊บเดียวครับพี่ใครขายประเทศครับท่านนายกขายเหรอสมัยทักษิณชินวัตรเนี่ยนะขายหุ้นชินคอร์ป ขายสิ่งต่างๆฮะ
เขาให้เฉพาะคอนโดนะ
ไม่พี่น้องสื่อมวลชนเขาตำหนิทหารตำหนิตำรวจว่าตำรวจเนี่ยไม่ตำรวจเนี่ยยั้งมือผมคุณรู้ไหมตำรวจดำเนินคดีผมเด็ดขาด และทักษิณชินวัตรธนาธรปิยบุตรทำเหี้ยอะไรกับประเทศนี้มั่ง ผมฝากเตือนทักษิณชินวัตรนะธนาธรปิยบุตรนะให้ถอยให้หมด อย่ายุ่งกับแผ่นดินไทยอย่ายุ่งกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่ายุ่งกับประชาชนคนไทยอย่ายุ่งกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทยอย่ายุ่งกับทหารอย่ายุ่งกับตำรวจอย่ายุ่งกับสถาบันศาลอย่ายุ่งกับสถาบันอัยการนะ
มีใครไปด่าใครอะไรก็ด่าตำรวจก็จัดการเองใช่ไหมไม่ต้องถึงมือมันหรอก มันไม่ได้ แล้วมันจะ อย่างเหมือนกับพวกมันไปแจ้งจับพวกเราเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ใครก็จะไปด่าในหลวงไม่เห็นมีใครก็ด่าสักคนหนึ่ง ก็ไม่ยุ่งหรอก
มึงมารักชายคนเดียวไง
ก็ ยายคิดว่าคนไทยด้วยกัน ยายก็ไม่อยากจะทะเลาะหรอกแต่เขาก็จะเอาแต่พระเจ้าอยู่หัวมาอ้างมันหมายความว่ายังไงแล้วพวกเราเนี่ยเคยไปก้ำกายอะไรกับในหลวงก็ไม่มีแต่พวกเราออกมาประท้วงนี่คือว่าอยากจะให้บ้านเมือง มันแบบว่าไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินกู้เอากู้เอามันไม่ถูกต้องเขาก็ออกมาประท้วงกันเขาก็ไม่ได้ด่าในหลวงใครเขาไปด่าในหลวงล่ะ มีแต่มันออกมาทีไรก็จะหาว่า อย่า อะไรอย่าให้ร้ายในหลวงอะไรใครก็ไปให้ร้ายล่ะแล้วมันตบยายเนี่ยยายไปด่าอะไรในหลวงก็ยังไม่เคยด่าเลย แล้วมันจะเอาอะไรกับเราล่ะเนี่ยมาเหมือนกัน ทำไมมันต้องเอาในหลวงมาอ้าง ท่านจะอยู่ของท่าน เราก็อยู่ของเราแล้วทำไมจะต้องไปเอ่ยอ้างแต่ในหลวงในหลวง มันไม่ถูกต้อง ก็เหมือนทุกวันนี้แหละที่พวกเราโดนแจ้ง112อ่ะเขาก็เอ่ยแต่ในหลวงใครไปทำอะไรใช่ไหม ทุกคนมีสิทธิ์เท่าทัดเทียมกันมีสิทธิ์ที่จะพูดปากก็ปากกูน้ำลายก็น้ำลายกูกูจะพูดอะไรก็ได้ มันมีลิขสิทธิ์เหรอ เหี้ย